ขายอีโวซื้อฮาร์เลย์ขี่เลย <laughs>
โอ้โหโอ้โห
หาตังค์เลยนี่หาตังค์ไม่เป็นเลยไม่รู้ไปทำไงอ่ะ
แต่
อ๋อ พอโดนจับก็ปล่อยผมโดนคนเดียว
ศูนย์เลยหรือ
ได้ปะ เฮ้ยโดนแล้ว โดนแล้ว เอ้ยเหี้ย
ก็แมวอักเสบมาแล้วมา
กระพริบยิงไม่ทันได้ยิงเลย ที่โดนเลย
ลอง
นี่ไง
เอสพี่เนิร์ดเอาสุด ทำบ้านมัน สายโดดชิดมุมมาตัว
จากบ้านเรามา นี่จะยัง
ยังอ่ะ ยิงขวายังกลางเนินกลางเนินกลางเนินมี ขวา
นี่ไงแล้ว
ขวาแล้วแบบ ตรงนี้ โอ้ย โอ้โหไม่ทันกลางเนิน เสียงเบา
ขวาเดิน ไม่วางบอม
โอ้โหเฮีย ตะเดิน อ่ะ โอ้ซ้ายเข้าไอ้เหี้ยปืนเบาจังวะ
นี่ไงบัง สองเมตรพอ ซ้ายเข้า
เลิก ไปยัง
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
โอ้โหเหี้ยใครตอดกูวะ เดี๋ยว
ทางเนี้ย
โอ้กลางแนนปาด
กลางหินกลางปาด
ปาดปาดปาดขวาเนียน กลับละ
หลังบ้านมัน
เฮ้ยไม่มารีกอร์น่ะ บิ๊กหมู ตายเข้า โอ้โหปืนไอ้เหี้ยปืนอย่างกับตด
อันนี้คือเล่นเป็นกันหมดไปแล้วของนั้นอะ
ร้องเนิร์ด แล้วก็พูดถูกตลอด
ไม่คือ ไม่ใช่ไก่ใช่ไหม
เหรอ
การเนียนโดด
โอ้กระพริบ
โอ้ยหมดกัดไอ้เหี้ย
ปอดเอาจริงตลอด
ขวา
ซ้ายเข้าซ้ายเข้า
โอ้โหเมาส์กูช้าไอ้เหี้ย
เนิร์ดแปลงร่างเหรอ
ไม่ปืนแรงอยู่
อ๋อปืนมัน
ต่ออะไร
ขวาแบบ
ปืนยังกับV12
อุ้ย12เลยคือเหี้ยอะไรวะ ซ้ายเข้า
ไปแล้ว
การเนียนนะ
โอ้อิดไม่แตกเลยบ้านมันอะ
โดนแล้วโดนแล้ว
จริงขึ้น
โดนบังติดลบอ่ะ
อืม โอ้ติดไปเถอะ
ไม่ออก
ได้
ไอ้เหี้ย
ลิงลิง
ไอ้เนิร์ดไม่ได้ช่วยเลยเลยเว้ยเว้ยมันจะบังกูทำเมียอะไรเอาเฮ้ย
ก็
ครับ
ขึ้น
การเนียนตัว
ตายยังไงตาย
ขวาแบบสอง
ขวาตายตัวโดยตัวขวาชิด ซ้ายเข้าซ้ายเข้าฮัลโหล
รู้อยู่
ไปแล้ว
ไว้ใจหน่อยดิโอ้
ปิง กลาง
ตายพี่ปอน
ตายล้างหมดตัว
กลางกลางซ้าย
กลาง บนโดดการเนียนนะ ซ้ายเข้า ซ้ายแบบ
ตายยัง
มองวิ่งไวอย่างวะ หันไปปุ๊บมาถึงแล้วไอ้เหี้ย
เลย ช่วยไปไหนอะ
ขวาสี่ตัว ขวาแบบชิด
ตายบ้านมัน ชิริวกูปาดหมดอะบนโดด
บน
โดดโดดโดด
อันนั้น
ขวา
กลางมันตัว ขวาแบบ
เอาเหี้ยหมดเลย
ตายละ
โอ้โหขวาเดิน ตีขึ้น When I want to say that I just gone away
ปิง ขวายาว
บนโดดบนโดด โอ้ยเหี้ยลูกหมด
โอ้กลางมันไอ้เหี้ย
กลางบ้านกลางแนน
ยิง ไอ้เหี้ยสามเงินยิงแม่งไป9 เม็ดไม่ตาย
ยัง
ปิงตาย กลางเกมยิงไม่ตาย ขวาแบบหน้าดิ่ง แต่บ้าน
ดูขวาอยู่เล่นนะ
ดูซ้ายอยู่นะจ๊ะ
ขวาเด้อ ตาย ดูขวาอยู่เล่นเลยตาย
โอ้ยเหี้ยกลับบ้านมัน
ไปเข้า
ตายยังเนิร์ด
ตายแล้วตายตายแล้ว
ตายแล้ว กลางมัน ยิงขวาแบบตายไป3แม่งมีอีก4คือเชี่ยอะไรวะไม่ทำเหี้ยขวาแบบเจ็บตัว
กลางเนิน ติงอยู่ขึ้น
ขวาแบบอีกตัว
เอาเสิร์ฟมีตัว เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาหมดเลย
กลางมัน
เอามันตาย
กลับมากลับมา
ไปแล้วเนิร์ดโถ
เอ้า แล้วสอง
ขวาแบบชิด
กลางเนิน ซ้ายเข้าซ้ายเข้าเนิร์ดกลางเนิน
ไม่ทันยิงขวาอยู่
แล้วกูโดนลาดนะ ขวาขวา
ขวาแบบ บนโดด กลางมัน
โอ้กลางเนิน ซ้ายซ้ายเข้าซ้ายเข้าสองซ้ายเข้ากลางเนิน ซ้าย
ตาย
ซ้าย
ขวาสองตัว
ไม่ตายอ่ะ
ปืนแม่งยิงไกลๆโคตรแรง
แค่นี้ซ้ายเข้านะ ซ้ายเข้าซ้ายเข้า
แล้วก็
แรง
โอ้เนิร์ดก็เขาก็ต้องแบบ
ก็
ลงทุนกันหน่อยเนิร์ดเขาซื้อตัวพาร์ทปืนมาแบบอย่างแรงเพื่อจะมาชนะเราอะเนิร์ด
เข้าแล้ว ติดตั้งนาน
ต้องเล่นกับเขาหน่อยแล้ว ซื้อมาก็เหมือนเดิมไอ้เหี้ยเอาไปซื้อมาทำเหี้ยอะไร
ติยิงไม่ออกเลย ปรับ28
ขวาหลังซ้ายหน้า
ตายแล้ว
ซ้าย
ดูท้ายเลขท้ายมันแปลกๆมืดเฉย
น่าเกิดอย่างนี้ด้วยวะเจ๊ ตามบ้านมันชิดมุมตัว เอ็นไอ
บนโดด เอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้ยยิงไม่โดน
เอาแล้วมัน โหเนิร์ดเอาหน้ากากดีๆมาเล่นดิ
ยิงไม่โดน
มึงไม่ใช่ไม่โดนลา
ตายแล้ว ตอนนี้แรงแล้ว
เอาแล้ว
อยู่ขวาอยู่
ขวา เปิดเกมอื่นอยู่ด้วย